สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องกระแตน้อย
สวัสดีครั บ
Channel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนู
ตำถั่ว ตำถั่วคั่วจิหล่อส้มครับมื้อนี้ส้มเนื้อมานำ
ได้ส้มเนื้อ ตำถั่วใส่อั่นมะขามน้อยค่ะพี่น้อง
นี่ มีมะขามน้อยพร้อมนะครับ
นี่ ผักกะแยงมากินกับนำ
โอ้
ต้มหน่อไม้พร้อม
เปรี้ยวปากมะขามน้อย
เอามาเด้อค่ะแซ่บๆนำกันค่ะ
มาครับมื้อนี้มากินตำถั่วนำกันครับ ตำถั่วคั่วจิหล่อส้มเนื้อพร้อม ลองจิหล่อกัน
นี่เจอตัวนะ กินเลย
อืม
มื้อนี้ตำถั่วใส่บักขามน้อย
เฮ้ยส้มนี่นี่
อืม กินหรอ
รูปส้มเนื้อ ใส่กับพริก
หือ
ส้มตำนำมะถั่ว
อิหยังน้อบาดนี้ <laughs> คือเอาสูตรนั้น
อืม
<laughs> อืม อืม เบิ่งพู้นน่ะ อืม ว่าน้อยน้อยนี่ แบบพอดีเดะพี่น้อง อืม ก็บ่ได้หนาเกินไป ห่อก็แบบพอดีกันกับ อั่น กับส้ม
อืม
ใส่พริกหน่วย
เออ
เอาบ่หน่วยแดงแดงนี่นำ
เฮ็ดง่าย <laughs>
พริกเขียว พริกเขียวอ่อนน้อย
โอ้พริกเขียวแฮะ
โอ้ ใส่ห่อละคำนำยัง
กินแล้วก็แซ่บส้มก็แซ่บเดะ มะขามน้อยครับตำเด้เนาะ ช่วงหากะปูบ่ได้ กะปูบ่มี
แล้วก็กำลัง มีอันนั้นน้อยน้อยบักพริก มันจั่งบ่เผ็ดแรง มันแซ่บ
เอาว่าเกือบเลยนะ <laughs> เกือบหลุดมือ
คุบเอา
เพราะมันคุบครบเลยเนาะ อ๋อเผ็ดอยู่เด้อก่อนก็ได้ ก็ใส่คำ
ใส่ห่อละคำแล้วแม่นหยัง
ฮะ
ห่อละคำแล้วแม่นหยัง
โอ้
ยังมีการอายุกับตำถั่วอีกบ่
อืม แบบ
<laughs> กินแปลก
อืม มันแซ่บๆนะครับ
<laughs> จิหล่อหรือว่าจิโป่ม
พี่สมพัก โอ้ครับเนี่ย
ผักกะแยงหอมๆ ก็มีหมูแดง
ผักกะแยงยุบตำถั่วก่อน
มื้อนี้ได้เป็นต้มหน่อไม้บง ไปหาในห้วย
โอ้เดี๋ยวจะหัวเดี๋ยวจะหัวมา
อืม
หลายหัวเลยเนาะ
มันแปดห่อ
อ่ะไปใครให้ โอ้แดงจริงๆนี่
อืม อืม อืมขอบคุณ เพิ่นเฮ็ดมีมีพริกมาพร้อมเนี่ย แต่ว่าพริกตัวนี้ บ่ไหว
ไว้จวด
จวดแรง
<laughs> จวดคือเผ็ดครับจวด
นี่
จะใส่คำ คำละห่อบ่ได้เอาครึ่ง
มีแต่แนวแซ่บๆ คั่วจิหล่อกับตำถั่วนี่ก็แซ่บ
ส้มมันมากินกับก็แซ่บเดะ
อืม อันนี้ได้เป็นส้มเนื้อ อืม ใส่ภาพสองภาพสามไปเลย
ผักขามน้อยกำลังสิใหญ่ครับ
เพิ่นสิใส่ต้มกบ
แต่ตัวกบน้อยอืมจวดคือกันนะ
บ่แม่นผักกะแยงหยุบกับ อั่น ผักกะแยงมันออกร้อนอยู่แล้ว บ้า ตอนบักขามน้อย
เห็นแต่ผู้เฒ่าแล้วเขาเจ้าตำใส่บักขามน้อย เขาเจ้าบ่ใส่ค่อยบักใส่บักนาวเด้อเขาว่า
บ่ ฮอดยาม
อืม
มันมีบักขามน้อย เพิ่นก็ตำใส่บักขามน้อย ถ้าบ่มีก็คือมันก็ใส่บักนาว บักเขือก็คือเก่าหั้นล่ะเนาะ อืม ผู้เฒ่าสมัยแต่กี้บ่แม่นบ่นะ
<laughs> อืมจวดเผ็ด
นั่งก็จักถูกหม้องบ่ถูก หมดโลเล ว่ามันอิหยังไต่ขา นี่แท้มด อ้าว เอาแล้วเด้อพี่น้อง
ห้ามห้ามติงดูหมดโลเล
บ่แม่น ปิดขา ปิดขาจิหล่อไปใส่ อั่น ไปวางไว้
มาไว้เนาะ
มันโลเลมันได้กินมันก็มาไว อือ อันนี้กระแตน้อยบ่ได้ไปกลเด้อพี่น้อง จิหล่อ ซื้อเพิ่นมาคือเก่า เว้าดู๋แหน่ก็อย่าว่ากันเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> อืม รถแล่นผ่านหรือว่าเพิ่นกำลังม่วนบุ ดังมาเป็นบาด
รถแล่นผ่าน อืม
อืม
ผิด
เอาเลย พอแล้ว
พอแล้วบ่อ่าบ่าวคำจัดเอง
เอาส่ำหนึ่งพอ <laughs> อืม
ของหมักได้นี่
อืม แก่ อืม
เป็นจั่งใด
เอาไปตำป่นก็แซ่บ จิหล่อ ช่วงนี้จิหล่ออยู่ตลาดลานดอกจาน กำลังหลาย
ช่วงหน้าจิหล่อเนาะ โอ้ ครับเด้เนี่ย เกือบพริกหน่วยนี่ไปนำเลยเนี่ย
อืม เพิ่นเฮ็ดพริกหลอใส่ให้ เอ้า เรียบร้อย หมดโลเลได้กินจิหล่อ ก็เลยมาไว พู้น มาไต่ฮอดเทิงในถาด เฮ็ดอันนี้บ่
อืม
ผักกะแยงหยุบใส่กันกับตำถั่ว
อืม มันอยู่ มันอยู่ จำน้ำตำถั่ว
อื้อหือ
อืม
มันเริ่มมาหลายแล้ว อื้อหือ เอ้า คือมารุมกองแต่ผู้เดียวบัดนี้ เอ้า จั่งใดเรียบร้อยไป
เรียบร้อย เรียบร้อย <laughs>
<laughs>
อืมหมุดโลเลมาหา
อ่ะ <coughs> มุนเลมุนโลเลเริ่มมาไล่แล้ว
<laughs> โอ้แซ่บครับมื้อนี้ตำถั่วกับขัวจิหล่อกับส้มครับมื้อนี้ โอ้แซ่บมื้อนี้
ตำถั่วก็ใส่บักขามหน่อย แบบแซ่บๆเลย เอาพี่น้องมื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมถ้ามักถ้าชื่นชอบในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
กับบ่าวกำขอลาไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ